แม่งไปเลย อย่ากลัวผิด Action
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 
ทำอะไรคริสตัล
ซ้อมเต้นค่ะแม่
เต้นทำไม
หนูอยากค่ะ
อยากอะไร นี่มันกี่โมงแล้ว มันได้เวลาไปเรียนพิเศษ
หนูหนูอยากเป็นศิลปินค่ะแม่
เป็นศิลปิน เป็นทำไม มีหน้าที่อะไร เรียน มีหน้าที่เรียนก็เรียน
แต่หนูไม่อยากเรียนแล้วค่ะแม่
ไม่อยากเรียน อยากโง่เป็นควายเหรอ ฮะ
หนูไม่ได้อยากโง่แต่หนูอยากทำตามความฝันหนูนะแม่
ความฝัน ฝันอะไร
ก็อยากเป็นศิลปินไงแม่ แม่ไม่เห็นหรอพี่ลิซ่ากับจิจิต้าเขาก็ยังเป็นศิลปินได้
แล้วไง เป็นศิลปินแล้วไม่ต้องเรียนเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นได้เหรอ ตัวก็เตี้ย ดังก็ไม่มี ตาก็ตี เป็นได้เหรอ เวลานี้คือเวลาที่ต้องไปเรียน ไปหยิบกระเป๋า
ไม่แม่หนูอยากเป็นศิลปินจริงๆนะแม่ support หนูได้ไหมได้ไหมแม่ได้ไหม
support ที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันไม่เคย support แกเลยเหรอ
หนูอยากเป็นศิลปินจริงๆนะแม่
แกอยากเป็นอย่างฉันเหรอ
ดีนะเรามา
อยากโง่แบบฉันเหรอ แกรู้ไหม กว่าฉันจะเลี้ยงแกจนโตมาได้ ฉันต้องเจออะไรบ้าง ฉันเหนื่อยแค่ไหน แกรู้ไหม แล้วฉันขอแกแค่นี้ไม่ได้เหรอ เรียนให้ฉันไม่ได้เหรอ แกอยากโง่เหมือนฉันใช่ไหม ที่ฉันทำทุกวันนี้ ฉันทำเพื่อใคร ไม่ใช่เพื่อแกเหรอ ฉันไม่อยากให้แกโง่เหมือนฉัน ไม่อยากให้แกเจอเหมือนฉัน แกอยากเรียนอะไรฉันให้เรียนหมด แต่ฉันขออย่างเดียว หยุดได้ไหมไอ้เต้นบ้าบออะไรเนี่ย แกจำไว้เลยนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ห้ามออกจากห้อง ห้ามออกจากบ้าน ฉันจะให้ครูสอนพิเศษมาสอนแกที่บ้าน
แม่ แม่
ครับ กอดลูกหน่อยกอดลูกหน่อย หลายคนน้ำตาท่วมจอ